โอเคเราไม่พูดดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวมันจะยาว
มิสแกรนด์คอนติเนนตัล
พี่แชมป์
ยังไงคะ
พี่แชมป์หิวใช่ไหม
พี่แชมป์อย่าชวนคุยเยอะได้ไหมกำลังโซยอยู่
กำลังแซ่บ
กำลังแซ่บแล้วพี่แชมป์ไม่โซยด้วยเหรอคะ
เหลือสักครู่หนึ่ง
แหมไม่ใช่ว่าอ๋อไม่เป็นไร
ไม่ก็คือรอโซยอยู่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่ง
ถือให้ไหม
หมดก่อน
เดี๋ยวได้ไปบ้าง
ถือไม้ให้ไหมจะไปโซยแล้ว
เดี๋ยวไปคุยด้านนู้นกันบ้างดีกว่าให้น้องกินกันไปเริ่มกันบิวตี้อยากพูดแล้วเจ้าภาพของเรามิสแกรนด์คอนแคนซิตี้นะครับ
พี่บิวตี้อยาก
นี่เลย
กลับกล้องมา
เป็นยังไงเหมือนได้กลับมาบ้านอีกครั้งนะบิวตี้
อบอุ่น แดดจะแรงแค่ไหนแต่หนูรู้สึกอบอุ่นนี่ลมตีเข้าหน้าเลย
ตายขึ้นก่อน
ฮะ
พี่บิวตี้ตายขึ้นก่อน
ลืมตาแล้วตอนนี้ ขอบพระคุณมากนะคะที่ต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีนะคะบอกเลยว่า
นี่มันคล้ายๆกันเนาะ
การกลับมาครั้งเนี้ยเหมือนหนูกลับมาเพื่อประกาศว่าหนูมีมงแล้วเท่านั้น
หนูมากินข้าวมา
แล้ววันนี้นะคะต้อนรับเป็นอย่างดีอาหารอร่อยมากใช่ไหมพี่ชม
ใช่ค่ะ อร่อยแซ่บอีหลีอีหลอกกระดอกกระเดีย
เออ ผม พี่กินพูดอะไร
แชมป์เริ่มไม่พูดอะไรเยอะแล้วเริ่มกินเริ่มเคี้ยว
กินอยู่ให้บิวตี้พูดก่อน
ที่หนูกินปลานี่เป็นไหม
ก็
หายากมาก
ดีใจค่ะที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ลมตี
ปลาขาว
ตุ้มตี
ลมตี ดีใจนะคะที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะก็
ปลาขาวมันเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ด
ยังได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นแบบดีเสมอเลยอ่ะพี่แชมป์
สมัยก่อน มีเยอะ จังหวัดผมก็มี ราชบุรี
ที่ตรง
ดำเนินสะดวก
อำเภอภูผาม่านที่นาฝ่ายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของเราตอนจังหวัดเจ้าภาพด้วย
ใช่ค่ะใช่ตอนเจ้าภาพ
ก็เหมือนแบบได้กลับมาบ้านหลังอบอุ่นอีกครั้ง
กินปลาเยอะๆไหมเอามีอยู่แล้ว
ถูกต้องแล้วค่ะก็อยากชวนคนมาเที่ยวอ่ะ
เนี่ยมีอยู่จ้ะหนู
ได้ไหมทุกคนควรมาเที่ยวที่นี่นะอาหารอร่อยวิวดีที่พักสวย
ได้
แล้วก็ไปจุดไหนเนี่ยโอ้โหได้สัมผัสธรรมชาติ
ใช่
อย่างเงี้ยธรรมชาติไหมธรรมชาติเฮ้สัมผัสธรรมชาตินะคะ
รูปแล้วจ้าสุดรูปแขนฉันแล้วจ้า
ดูแล้วหนึ่ง
รูปลาย
ธรรมชาติ เป็นธรรมชาติ
ครับผมก็มาท่องเที่ยวได้
มาท่องเที่ยวกันได้
ที่อำเภอภูผาม่าน
ภูผาม่านนะคะ
จริงๆที่จังหวัดขอนแก่นนี่มีที่ท่องเที่ยวหลากหลายเลยเพราะหลายอำเภอเขาก็มีจุดเด่นแต่ละที่ต่างกัน
เยอะมากค่ะ รู้ไหมทำไมถึงชื่ออำเภอภูผาม่าน
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นภูเขาอ่ะมันเป็นแบบม่าน
อ่า
เป็นขั้นขั้นขั้นเลยชื่อว่าอำเภอภูผาม่าน
อ่า อ่า
ก็บอกแล้วว่าเป็นมิตรกันขอนแก่น
อืม อ่า
อันนี้คือรู้จริง
มัดมี
เปล่า
โทรหาน้ำพัชรกรหน่อย
เมื่อกี้อะ
อ่า
บอกว่าพี่ติดงานอยู่
อ่า
อืม
คุยก่อนดีกว่าก่อนค่อยกินเนาะ
อ่า
อ่า
เมื่อกี้ไปกินขนมรังผึ้งใช่ป่ะเขาเรียกรังผึ้งวะ
ทำไมไอ้
นี่เมื่อกี้ สั่งหน้ารวมไป
รู้นะ
โอ้โห อร่อยมากหอมหวนชวนดม
อ่า
ชวนกิน
อ่าไหนดมสิ
อืม
อืม
ใครดี เมื่อกี้พี่แชมป์ชิมแล้ว พี่แชมป์ชิมแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอร่อยแล้วก็
รู้สึก
หิว
หิว
หิวเพิ่มขึ้น
ไม่ต้องบอกก็รู้นะคะ เพราะว่าพี่แชมป์มากลืนน้ำลายตั้งแต่นั่งอยู่ตรงนู้นอะตบตาก็รู้ใจ
อืม
กลืนน้ำลายกลืนแล้วกลืนอีกแล้วก็เนี่ยไล่ให้คนอื่นเขาพูดไปแต่ตัวเองก็มือจ้วง
อืม
ก็ อ่ะ
อ่า
ไม่ก็คือจะบอกว่าอาหารตรงหน้าเนี่ย วันนี้มีหลายเมนูมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าเขาเตรียมมาต้อนรับพวกเรา ก็หนึ่งในนั้นเนี่ยที่ติดอกติดใจเลยนะคะก็เป็นเมนูน้ำพริกตรงนี้
นี่น่ารักจังเลยอ่ะแต่ถือว่า อิ่มตลอดเวลาคุณพ่อพกข้าวเหนียว
ก็จะมีน้ำพริกปลาร้าเป็นปลาร้าสับปลาร้าบองนะคะ
น้ำพริกนรกน้ำพริกตาแดง
เขา น้ำพริกน น้ำพริกนรกน้ำพริกตาแดง
อ่า
ถ้านึกถึงน้ำพริกนรกไม่ออกค่ะนึกถึงน้ำพริกแล้วก็ชาลอต
ครับผม อ้าว
มันแซ่บ
โอเคค่ะ
สารโดนอีกแล้ว
หนูเป็นคนแซ่บเนี่ยเป็นคำชมเป็นคนแซ่บเป็นสาวแซ่บ
ไม่เขาหมายถึงว่าแซ่บ
อีสานแซ่บขนาดไหนอะชาลอตแซ่บกว่า
น้องๆทุกคนทานเลยนะอีก15 นาที เดี๋ยวมีบ้านพักติดแอร์ให้มีเสื้อผ้าอยู่ในบ้านทุก้คน
โอ แล้วทิ้งไว้นี่เลย
ไปเปลี่ยน เป็นชุดแล้วเดี๋ยวจะบายศรีสู่ขวัญใครอยากรวยกว่าเดิม100 เท่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์
อ๋อ เซอร์ไพ รส์ เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ไปได้ห้องน้ำมีอยู่ในนั้น
ปลาชาลอต
ทุกอย่างแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยนะ
เราขอยื่นไมค์คืนพี่แชมป์นะคะ
ได้เลย
แฮ่อิ่มท้องหรือยัง
แฮ่
ไปดูน้องๆให้หน่อยเนี่ยไปแล้วเสื้อผ้า
แฮ่
ยังอ่ะเดี๋ยวคุยปิดท้ายที่เนซ่าก่อน
เห็นไหม มาตรงนี้นะคะ
Hello Nesa
Hello.
Yeah
Hi.
Hi
はじめまして。
อ่า
Hello.
Hello
Bonjour.
안녕하세요
จุกุ 안녕하세 요
เปลี่ยนแล้วมาทำอะไรรู้ไหมมานั่งตรงนี้
อัสสลามุอะลัยกุม ฮาชิมุกุ เปเกบู ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวมา
ใช่เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะตอนนี้ขอตัวมานะคะเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อ่า